بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์เราก็กลับมาพบกันอีกนะครับในการให้คำอธิบายหนังสืออิตฮาฟุลกิรอมนะครับซึ่งเป็นตำราที่เชคซอลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ให้ความหมายหะดีษนะครับที่เกี่ยวกับจรรยามารยาทนะครับที่ปรากฏอยู่ในหนังสือบุลูกุลมารอมของท่านอิหม่ามฮาฟิซอิบนุลฮะญัรรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับซึ่งวันนี้เป็นบทเรียนที่สี่นะครับบทเรียนที่สี่วันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่พี่น้องนะครับเป็นบทที่สองนะครับวันนี้เป็นคาบที่สี่แล้วนะครับที่เราได้เจอกันวันนี้เป็นบทที่สองพี่น้องชื่อบทว่าไงพี่น้องชื่อบทว่าอุนซุรูอิลามันฮุวะอัสฟัลมิงกุมนะครับบทนี้มีชื่อว่าให้เรานั้นจงมองดูคนที่เขาอยู่ ต่ำกว่าเราหรือด้อยกว่าเรานะครับดังหะดีษที่ปรากฏในบทนี้มีอยู่หนึ่งบทด้วยกันนะครับหะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้เล่าว่ากอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอุนซุรูอิลามันฮุวะอัสฟะลามินกุมนะครับท่านรอซูลบอกว่าพวกท่านทั้งหลายนะครับท่านรอซูลสั่งบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงมองดูบรรดาผู้ที่อยู่อัสฟัลแปลว่าคนที่อยู่ต่ำกว่านะครับหมายถึงคนที่ด้อยกว่าพวกท่านนะครับวะลาตันซุรูอิลามันฮุวะฟาวกะกุมท่านรอซูลบอกว่าแล้วก็อย่าได้มองไปดูคนที่อยู่สูงกว่าหรือหรือคนที่เหนือกว่าพวกท่านนะครับฟะฮุวะอัจดารุอัลลาตัซดารุนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมนั่นเป็นสิ่งที่สมควรและดีกว่านะครับเพื่อที่พวกท่านจะได้อัลลาตัซดารุแปลว่าเพื่อที่พวกท่านจะได้ไม่ดูถูกเพื่อที่พวกท่านจะได้ไม่ดูแคลนต่อเนียมะห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานมาให้แก่พวกท่านนะครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยมุตตะฟะกุนอะลัยคือบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับซึ่งหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านให้คำอธิบายว่าอะไรพี่น้อง นะครับท่านบอกบอกว่าฟีฮาดัลหะดีษอาดาบุนอาครอิฎอฟะตันลิลอาดาบิลลตีซุกิรัตฟิลหะดีษซาบิกท่านบอกว่าในหะดีษบทนี้นั้นเป็นมารยาทอีกประการหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมารยาทเพิ่มเติมจากมารยาทต่างๆนะครับที่เราได้กล่าวที่เชคบอกที่ที่ที่ได้กล่าวมาแล้วในหะดีษข้างต้น ในหะดีษข้างต้นคือหะดีษก่อนหน้านี้เราเรียนกันในเรื่องสิทธินะครับที่สำคัญที่มุสลิมพึงจะต้องปฏิบัติต่อกันใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นมารยาทที่ดีงามของอิสลามนะครับและในหะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นมารยาทอีกประการหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับและเป็นมารยาทที่เพิ่มเติมจากหะดีษบทก่อนนะครับและเชคอธิบายบอกว่าวะฮุวะอันนัลอินซานะลายัรฆบุฟีฮาซิฮิดดุนยา ในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลสอนให้เรารู้ว่าอะไรว่ามนุษย์นั้นเขาจะต้องไม่ใช่เป็นคนที่มุ่งมั่นหรือคิดหรือแสวงหาอยู่แต่ในเรื่องของดุนยานะครับลายะรฆบไม่ใช่ว่าเป้าหมายชีวิตการมีอยู่ของเขาบนดุนยาเนี่ยเพื่อแสวงหาความสุขเพื่อแสวงหาปัจจัยยังชีพเพื่อแสวงหาทรัพย์สมบัติหน้าที่การงานนะครับหรือเกียรติยศ อำนาจต่างๆนะครับไม่ใช่นี่ไม่นี่ใช่ไม่ไม่ใช่หน้าที่ของมุสลิมนะครับที่มีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ไม่ใช่มุ่งหมายจุดมุ่งหมายที่สำคัญของเขาคือเรื่องในดุนยานี้เท่านั้น เชคบอกว่าวะลายัจซะอุบิมาอัซาบะและเวลาที่เขาใช้ชีวิตอยู่บนดุนยานี้นั้นเวลาที่เขาประสบกับบททดสอบต่างๆเนี่ย นะครับอัซาบะฮูหมายถึงว่าได้รับบททดสอบได้รับภัยพิบัตินะครับได้รับภัยบาลาต่างๆเนี่ยเวลาที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยลายัจซะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนเขาจะต้องไม่ใช่ไปตีโพยตีพายหรือไม่ยอมรับไม่พอใจนะครับในสิ่งที่เขาได้รับบททดสอบแต่เชคบอกว่าบัลยัศบิรุวะยะฮตะซิบุนะครับหากแต่ว่าเขาจะต้องอดทนเวลาที่เขาได้รับบททดสอบนะครับเวลาที่เขาได้รับกับภัยพิบัติเวลาที่เขาได้รับกับภัยบาลาเนี่ยเขาจะต้องอดทนวะยะฮตะซิบอัลอิฮติซาบหมายถึงอะไรพี่น้องอัลอิฮติซาบหมายถึงการหวังรางวัลการหวังรางวัลการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเวลาที่เราได้รับบททดสอบหนึ่งเราจะต้องอดทนยอมรับใช่ไหมหนึ่งยอมรับวันนี้เป็นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองเราจะต้องอดทนอดทนพร้อมกับการว่าเราหวังว่าเราจะได้รับรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอดทนต่อบททดสอบนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชคบอกว่าซาวาอันกานะฟะกีรันเอามารีฎอนเอาฆอยริซาลิกเชคบอกว่าไม่ว่าบททดสอบที่เขาเผชิญนั้นจะถูกทดสอบด้วยกับการที่เขามีสภาพที่ยากจน เขาเป็นคนที่ยากจนยากลำบากเขาก็จะต้องอดทนนะครับและจะต้องหวังรางวัลการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือทดสอบด้วยกับการเป็นมารีดอนการเป็นคนป่วยนะครับมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้นะครับเขาก็จะต้องอดทนต่อบททดสอบนั้นหรืออื่นๆจากนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นไม่ว่าจะอื่นจากการได้รับบททดสอบจากความยากจนหรือความอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเขาอาจจะได้รับบททดสอบจากการสูญเสียได้รับบททดสอบด้วยกับสิ่งอื่นฉะนั้นเวลาได้รับบททดสอบแล้วเราก็จะต้องอดทนและหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเชคบอกว่าไงพี่น้องเชคบอกว่าฟัดดุนยาฟัดดุนยาดารุบติลานั่นก็เพราะว่าโลกดุนยาเนี่ยโลกใบเนี้ยการมีชีวิตอยู่ในโลกใบเนี้ยโลกใบเนี้ยมันคือสถานที่แห่งบททดสอบอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงทดสอบเราเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ฟะลายัจซะอุมินัลมะซออิบิวะมินัลอิบติลาฉะนั้นเวลาที่เราได้รับบททดสอบอย่าได้ตีโพยตีพาอย่าได้อย่าได้ไม่พอใจในบททดภัยพิบัติที่เราได้เผชิญนะครับหรือได้รับกับบททดสอบต่างๆอัลอิบติลาหมายถึงบททดสอบนะครับวัลลซียุซฮิลุอะลัยฮิซาลิก ما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث และเชคก็บอกว่าฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้เรานั้นเผชิญกับ บททดสอบต่างๆภัยพิบัติต่างๆนะครับหรือบททดสอบที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงทดสอบเรานะสิ่งที่จะทำให้เราได้เผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยความง่ายดายนั่นก็คือสิ่งที่ท่านรอซูลได้แนะนำได้สอนได้บอกให้เราได้รู้ในหะดีษบทนี้นั่นก็คือท่านรอซูลบอกว่าไงพี่น้องบอกอุนซุรุอิลามันฮุวะดูนะกุมนะครับพวกเจ้าทั้งหลายจงมองไปยังคนที่เขาอยู่ต่ำกว่าพวกเจ้าคืออยู่อยู่ด้อยกว่าพวกเจ้าวะลาตันซุรุอิลามันฮุวะฟาวกะกุมอย่ามองไปยังคนที่เขาอยู่เหนือกว่านะครับอยู่สูงกว่าหรือเหนือกว่านั่นก็เพื่อที่ว่าเป็นสิ่งที่สมควรที่สุดและสิ่งที่ดีกว่าที่พวกเจ้าจะได้ไม่ ดูถูกดูแคลนต่อเนียมะห์หรือความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่พวกท่านนะครับและเชคก็อธิบายบอกว่าฟัลฟะกีรุยันซุรุอิลามันฮุวะอัฟกรมินฮูดังนั้นหากว่าเรานั้นเป็นคนที่ยากจนเชคบอกให้เรานั้นจะต้องมองไปยังคนที่เขาจนกว่าเรา มองไปยังคนที่เขาลำบากกว่าเรานะครับวะลายันซุรอิลัลกอนีอย่าดูคนรวย ไม่ใช่ว่าเราจนแล้วเราไปมองดูคนรวยนะครับแล้วก็บอกว่าวะลาชาอัลลอฮุละญะอะละกะมิสละฮาซัลฟะกีรอัลลซีไลซะอินดะฮูชัยนะครับและเชคก็บอกว่าการที่เรามองเช่นนั้นเราจนใช่ไหมเราก็ต้องดูดูมองไปดูคนที่เขาจนกว่าเราอย่าดูคนรวยเพราะว่าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาประสงค์นะที่จะให้เราเหมือนกับคนที่จนกว่าเราเนี่ย นะครับที่เขามีของเนี่ยน้อยกว่าเราเนี่ยนะครับคนคนนั้นเขาไม่มีอะไรเลยในที่บ้านเขาใช่ไหมเราว่าเราจนแล้วแต่มีคนที่เขาจนกว่าเราที่เขาลำบากกว่าเราเราจะต้องมองดูคนคนนั้นและเราก็ต้องคิดว่าหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์นะพระองค์ก็จะให้เราเหมือนกับคนคนนั้นที่เขาลำบากมากกว่าเราอันจะอินดะกะบะดุชัยใช่บอกว่าในเวลานี้นะท่านอาจจะมีที่บ้านเนี่ยอาจจะมีของใช่ไหมอาจจะมีของใช้นะครับแต่ในขณะที่ว่าอินดะกะกูตุยามิกและในวันนี้ที่บ้านของเรามีอาหารที่จะพอเพียงสำหรับตัวเราและคนในบ้านของเราวะฮาดัลฟะกีรุมาอินดะฮูชัยแต่ปรากฏว่าคนที่เขาจนกว่าเราเนี่ยพี่น้องเขาไม่มีของที่เรามีที่บ้าน ของที่ว่าเราไม่มีแล้วนะคนที่เขาจนกว่าเราเนี่ยเขาไม่มีที่บ้านพี่น้องไลซะอินดะฮุฮัตตากูตะเยามิแม้กระทั่งว่าอาหารที่มันจะพอเพียงสำหรับตัวของคนนั้นและคนในบ้านของเขาเนี่ยเขายังมีน้อยกว่าเราซะอีกฉะนั้นศาสนาจึงสอนให้เราเนี่ยมองไปดูคนที่เขาลำบากกว่าเราอันตะอัฮซะนุมินฮูฮาลันเช่นบอกว่าแสดงว่าหากว่าเรามองเช่นนี้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยเรามีสภาพที่ดีกว่าคนยากจนที่เขาจนกว่าเราซะอีกอิฮมัดิลลาฮะอะลาฮาซาเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะต้องสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ให้เรามีสภาพเช่นนี้ที่ดีกว่าคนที่เขาลำบากมากกว่าเรา วะลาตันซุรอิลัลอักนียาเชคบอกว่าอย่ามองไปดูคนร่ำรวยอย่าไปดูคนรวยคนนั้นคนรวยคนนี้ลิอันนะฮาดะยะฮมิลุกะอะลัสซุคติอะลัลลอฮ์วะอะดะมุรริฎอบิกอฎออิลลาห์นั่นก็เพราะว่าหากว่าเราลำบากหากว่าเราจนแล้วใช่ไหมเรามองไปดูคนรวยๆต่างๆเนี่ยไอการที่เรามองดูคนที่เขารวยกว่าเราที่เขาสบายกว่าเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยโกรธ มันจะทำให้เราโกรธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราไม่พอใจต่อการกำหนดนะครับการจัดสรรปันส่วนหรือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานมาให้แก่พวกเราพอเรามองดูคนรวยๆเราไม่ดูไม่ดูคนที่เขาลำบากกว่าเราใช่ไหมพอเรามองดูคนรวยเนี่ยเชคบอกว่าตะกูลเราก็จะพูดว่าอะไรลิมาดาซิรตุมิสลาฟูลานทำไมฉันเนี่ยไปเหมือนกับคนนี้ใช่ไหมทำไมฉันเนี่ยเหมือนกับคนนี้หมายถึงเหมือนกับคนที่เขาลำบากนะนะวะลัมอะกุนมิสลัลอัสริยะทำไมฉันไม่เหมือนกับคนที่เขาร่ำรวยเนี่ย ไม่เหมือนกับบรรดามหาเศรษฐีต่างๆทำไมฉันไม่มีแบบนั้นทำไมฉันไม่มีแบบนี้มีบ้านสิบล้านยี่สิบล้านมีรถคันละห้าล้านหกล้านใช่ไหมครับทำไมฉันไม่มีแบบนั้นแบบนี้เชคบอกว่าฮาดามะอานาฮุอันตัซดะริยะมาอันดะกะมินันนิอ์มะฉะนั้นประโยคเนี่ยเชคบอกว่านี่หมายถึงนี่คือความหมายของการที่ท่านรอซูลสั่งบอกว่าให้เรามองดูคนที่เขาลำบากกว่าเราให้เรามองดูคนที่เขาด้อยกว่าเราอย่าไปมองดูคนที่เขาสูงกว่าเราที่เขาสบายกว่าเราที่เขาร่ำรวยกว่าเราอย่าไปมองแบบนั้นเพราะหากว่าเรามองแบบนั้นแล้วมันจะทำให้เราคือทำให้พี่น้องดูถูกต่อนิอ์มะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้แก่เราและเราก็จะบอกว่าทำไมฉันต้องเป็นแบบคนนี้ทำไมฉันไม่เหมือนกับคนรวยแบบนั้นใช่ไหมครับฉะนั้นเชคบอกนี่คือความหมายของคำพูดที่ท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮ์ตัซดะริยะนะครับมาอันดะกะมินันนิอ์มะห์นั่นเอง แล้วเชคอธิบายต่อพี่น้องเชคบอกอัมมาอิดานะซรตะอิลามันตะฮตเชคบอกว่าหากว่าท่านหากว่าเราเนี่ยได้มองไปดูเวลาที่เราจะมองเนี่ยเรามองคนที่เขาด้อยกว่าเรามองดูคนที่เขาจนกว่าเรามองดูเขามองดูคนที่เขาลำบากมากกว่าเรานะครับฟะฮาดะยะบะอะซุกะอะลัชชุกริลิอันนะฮาละกะอะห์ซันมินฮาลิกะซีริมินันนาสนั่นการที่เรามองดูคนที่เขาลำบากกว่าเราด้อยกว่าเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราลำบากใช่ไหมเราจนใช่ไหมเราลองมองดูคนที่เขาลำบากกว่าเราสิพี่น้องคนคนนั้นหาเช้ากินค่ำลำบากบางคนหาหาเช้าได้เงินมายังไม่ทันถึงเย็นเนี่ยเงินที่มีเนี่ยหมดแล้วพอเรารู้แบบนั้นเนี่ยไอเราคิดว่าเรามีแล้วนะที่เรามีเนี่ยน้อยแล้วคนบางคนพี่น้องเราเนี่ยมีน้อยกว่าเราอีกเมื่อเรารู้เช่นนั้นเราจะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้แก่เราและเราจะรู้ว่าลิอันนะฮาละกะอะห์ซันเราจะรู้ว่าสภาพที่เรามีเนี่ยดีกว่าสภาพของพี่น้องหลายๆคนที่เขาประสบอีกอัศศอฮีฮุยันซุรุอิลัลมะรีดิฟะยะฮมัดุลลอฮะอะลัศซิฮะ ฉะนั้นคนที่เขามีสุขภาพที่แข็งแรงวันนี้คนที่เขามีสุขภาพที่แข็งแรงเขาจะมองไปดูคนป่วยเราคิดว่าเออเราเป็นนั่นเป็นนี่ใช่ไหมให้เราดูคนที่เขาป่วยพี่น้องให้ดูคนที่เขาป่วยนะครับเราสุขภาพแข็งแรงวันนี้ให้เรามองดูคนที่ป่วยและเราจะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงและเชคก็บอกว่ามารีดุยันซุรุอิลามันฮุวะอะชัดดุมินฮุมะรฎอนะครับส่วนคนที่ป่วยล่ะเขามองดูใครมองดูคนที่สุขภาพแข็งแรงหรือเปล่าโอ้ทำไมฉันป่วยทำไมฉันไม่สบายทำไมฉันเป็นนั่นทำไมฉันเป็นนี่แบบนี้หรือเปล่าศาสนาสอนเปล่าพี่น้องศาสนาสอนศาสนาสอนให้เรามองดูคนที่เขาเจ็บป่วยหนักกว่าเราไอเราว่าเราป่วยแล้วนะเดี๋ยวสามวันดีสี่วันไข้ใช่ไหมให้ดูคนที่เขาเจ็บป่วยมากกว่าเราพอเรารู้ว่าคนคนนั้นเจ็บป่วยมากกว่าเราอัลฮัมดุลิลละห์เชคบอกว่าฟะยุฮมัดุลลอฮะอะลาคิฟฟะติอัลมะรัดเราจะรู้เราก็จะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรานั้นมีอาการเจ็บป่วยที่เบากว่าที่พี่น้องของเราเผชิญเราเป็นแค่ไข้หวัดเราเป็นแค่นั้นเราเป็นแค่นี้เราอาจจะเป็นโควิดขออัลลอฮฺตะอาลาทรงปกป้องพวกเรานะครับอาจจะเป็นไม่สบายเป็นนั่นเป็นนี่แต่มีพี่น้องของเราเนี่ยที่ป่วยหนักกว่าเราเนี่ยมากต่อมากขนาดไหนพี่น้องฉะนั้นเมื่อเราดูเช่นนี้แล้วเนี่ยเราจะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อใดก็ตามที่เรามองดูคนที่เขาโอ้ดีกว่าเราใช่ไหมมองดูคนที่เขารวยกว่าเรามองดูคนที่เขาสุขสบายกว่าเรามองดูคนที่เขาสุขภาพดีกว่าเราสุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องโอ้อัลลอฮ์ทำไมให้ฉันเป็นแบบนี้อัลลอฮ์ทำไมให้แม่ฉันเป็นแบบคนนั้นเป็นแบบคนนี้สุดท้ายเราจะไม่พอใจต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านรอซูลสอนให้เรามองดูคนที่เขาลำบากกว่าจนกว่าด้อยกว่าเรานั่นเองนะครับเชคอธิบายต่อพี่น้องเชคบอกฟะฮาซิฮิกออิดะตุนอาซีมะเชคบอกว่านี่คือกฎเกณฑ์ที่สำคัญนะอุนซุรูอิลามันฮุวะดูนะกุมนั่นก็คือให้เรามองไปยังคนที่ด้อยกว่าเรานะครับฟิลมานฟิลมานให้เราดูคนที่เขาด้อยกว่าเราในเรื่องของทรัพย์สินมีทรัพย์สมบัติน้อยกว่าเราจนกว่าเราให้เราดูแบบนี้ฟิสซะฮะหรือให้ดูที่สุขภาพคนคนนั้นเจ็บป่วยหนักกว่าเราใช่ไหมครับคนคนนั้นเจ็บป่วยมากกว่าเรานะครับวะฟีฆอยริซาลิกะมินัลอุมูรหรือในเรื่องอื่นๆนะครับให้เรามองดูคนที่เขาด้อยกว่าลำบากกว่านะครับจนกว่าไม่สบายหนักกว่าเราเรื่องอื่นๆนะครับเชคบอกว่าอิลลาฟีอุมูรินอิบาดะห์ยกเว้นเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือในเรื่องของการปฏิบัติอิบาดะห์เป็นยังไงพี่น้องเชคบอกฟะฟีอุมูรินอิบาดะห์ลาตันซุรอิลามันฮุวะดูนักเชคบอกว่าในเรื่องของการปฏิบัติอิบาดะห์นั้นไม่ใช่ว่าเราจะต้องมองไปยังคนที่ด้อยกว่าเราหมายถึงลาตันซุรอิลาลาตันซุรอิลัลกุซาลา วันมุฎอยอีนเชคบอกว่าไม่ใช่ว่าศาสนาบอกให้เรามองดูคนที่ด้อยกว่าใช่ไหมพอถึงเรื่องอิบาดะห์ไม่ใช่ว่าให้เรามองไปยังดูคนที่เขาเกียจคร้าน ไอเรามาละหมาดมัสยิดวันละสามเวลาโอ้โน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 ไอโน่นเขาถามว่าทำไมไม่มาให้ละหมาดมัสยิดครบห้าเวลาล่ะนู่นนู่นนู่นนั่นนี่มาแค่เวลาเดียวแบบนั้นหรือเปล่าเราไปดูคนที่เขาเกียจค้านขี้เกียจกว่าเราหรือไปดูคนที่เขามุดอยะหมายถึงคนที่เขาเพิกเฉยละเลยต่อบทบัญญัติต่อศาสนานะครับทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะกุรอานทำไมไม่ท่องจำไม่ไม่พยายามทบทวนล่ะไอ้นั่นไม่เห็นมันท่องเลยล่ะอ่าเราไปดูทำไมไม่มาเรียนหนังสือล่ะก็คนนั้นไม่เห็นมาเรียนคนนั้นเห็นหน่อยสองสามอ่ะสองสามอาทิตย์มาเรียนทีไอเราเนี่ยมาเรียนบ่อยๆนะครับขาดเรียนบ้างไม่ขาดเรียนบ้างพอถามมาทำไมไม่มาเรียนใช่ไหมครับเขาบอกโน่นโน่นโอ้ยนั่นไม่เห็นมาเรียนเลยอย่าดูคนที่เขาขี้เกียจอย่าดูคนที่เขาละเลยเพิกเฉยนะครับต่อบทบัญญัติของศาสนาเชคบอกว่าบัลอุนซุรอิลันอับรอรวะอิลันอัตกิยาแต่ถ้าว่าในเรื่องของบทบัญญัติศาสนาในเรื่องของอิบาดะห์ให้เรามองดูคนที่เขาเป็นคนที่อับรอรคนที่ดีที่มีความยุติธรรมที่มีความเป็นธรรมเป็นคนดีนะให้เรามองดูคนดีๆให้ดูคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลอัตกิยาหมายถึงคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ลิไกตุชาริกะฮุมเอาตุชับบิฮะบิฮิมนั่นก็เพื่อที่เวลาที่เรามองดูคนที่เขาดีกว่าเราที่เขามีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์มากกว่าเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าเราเนี่ยมีความรู้มากกว่าเราเนี่ยนะครับหากว่าเรามองดูคนเหล่านั้นนั่นจะทำให้เรานั้นอยากที่จะกระทำในสิ่งที่มันเหมือนกับพวกเขาอยากจะมีส่วนร่วมกับพวกเขาลิไกตุชาริกะฮุมเพื่อที่เราอยากจะอยากอยากจะได้มีส่วนร่วมกับบรรดาคนเหล่านั้นเห็นเขาถือศีลอดซุนนะห์ใช่ไหมเราจะได้ถือศีลอดแบบเขาด้วยเราไม่เคยถือศีลอดซุนนะห์เลยนี่ถือศีลอดแต่เดือนเดือนรอมฎอนอย่างเดียวเห็นพี่น้องของเราถือศีลอดซุนนะห์ไอเราอยากจะได้ถือบ้างอยากจะทำเหมือนกับเขาบ้างนะครับฟะฟีอุมูริดดีนลาตันซุรอิลามันฮุวะดูนักเชคบอกว่าในเรื่องของศาสนาพวกท่านทั้งหลายอย่าได้มองดูคนที่ด้อยกว่า อย่าดูคนที่ด้อยกว่านะครับบัลอุนซุรอิลามันฮุวะฟาวกะกะฟิดดีนแต่จงมองดูคนที่เหนือกว่าที่สูงกว่านะครับลิมาดาลาตะกูนุมิสละฮู ดูคนที่เขาที่ที่เขามีความรู้กว่ามากกว่าดูคนที่เขาปฏิบัติอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์มากกว่าดูคนที่เขามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าเพื่อที่ดูแล้วเนี่ยเราจะได้พูดขึ้นว่าเราจะได้คิดว่าทำไมเราไม่เป็นเหมือนคนนั้นนะครับทำไมเราไม่มีความรู้เหมือนคนนี้ทำไมเราไม่ปฏิบัติอิบาดะห์รักษาปฏิการปฏิบัติอิบาดะห์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนคนนี้ทำไมเราไม่มามัสยิดให้ครบห้าเวลาเหมือนคนนั้นทำไมเราไม่มาศึกษาเราเรียนในเรื่องของศาสนาเหมือนกับคนนี้ให้เราคิดแบบนี้พี่น้องลิมาดาละตัคตดีบิศศอลิฮีนทำไมเราไม่ปฏิบัติเหมือนคนดีๆทั้งหลายเขา ใช่ไหมครับทำไมเราไม่ทำเหมือนคนดีๆทั้งหลายล่ะลิมาดาลาตักตดีบิลอุลามะวะตัตลุบุลอิลมะทำไมเราไม่ทำทำไมเราไม่ทำเหมือนกับบรรดาอุลามะบรรดาคนที่มีความรู้ทำไมเราไม่แสวงหาวิชาความรู้เราจะต้องมองในเรื่องของศาสนามองดูคนที่เขาเหนือกว่าเรามองดูคนที่เขาสูงกว่าเรามองคนที่เขาเหนือกว่าเราในเรื่องราวของศาสนาเพื่อที่จะทำให้เรานั้นช่วย ผลักดันตัวเราขับเคลื่อนตัวเราให้เรานั้นอยากจะทำเหมือนกับคนเหล่านั้นและเชคบอกว่าอิซากุนตะฏอลิบะอิลมินฟะลาตักนะบิมาฮัศซันตะอะลัยฮิมินัลอุลูมเชคบอกว่า บิมาฮัศซันตะอะลัยฮิมินัลอุลูมหากว่าท่านเป็นผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้หากว่าท่านเป็นผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้อย่าได้พอใจนะ อย่าได้พอใจในความรู้ที่ท่านมีนะท่านเคยมีความรู้ใช่ไหม มีแค่ไหนนะอย่าพอใจในสิ่งที่มีอยู่นะไม่ใช่ว่าโอ้ฉันมีแล้วพอแล้วฉันไม่หาแล้วฉันไม่ฟังฉันไม่เรียนฉันไม่ศึกษาแล้วพอใจเท่านั้นแหละเชคบอกไม่ได้บัลอุตลุบุลมาซีดะมินฮามาดุมตะฮัยยันเชคบอกว่าหากแต่ว่าจะต้องแสวงหาวิชาความรู้มากเพิ่มเติมขึ้นไปอีกอุตลุบอัลมาซีดจงแสวงหาวิชาความรู้ให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นมาดุมจะให้ยันตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้แปลว่าโอ้ฉันมีอายุขนาดนี้ไม่ต้องหาความรู้แล้วไม่ต้องศึกษาหาความรู้พอแล้วพอแล้วพอแล้วฉันมีความรู้แล้วมีความรู้เยอะเดี๋ยวทำไม่หมดจะตอบอัลลอฮ์ยังไงไม่ได้พี่น้อง ความรู้คืออิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุดความรู้คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้ปฏิบัติอิบาดะห์อย่างถูกต้องและครบถ้วนและสมบูรณ์และความรู้จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดฉะนั้นเชคบอกว่าวะฮาดะคิลาฟุอุมูริดดีนฉะนั้นในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับในเรื่องของศาสนาในวะฮาดะคิลาฟอุมูริดดุนยาคือในเรื่องของศาสนานั้นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับในเรื่องของดุนยาหากเป็นเรื่องของดุนยาให้เรามองดูคนที่เขาลำบากกว่าที่เขาจนกว่าที่เขาไม่สบายหนักกว่าเราใช่ไหมครับที่เขายากจนที่เขาลำบากมากกว่าเราในเรื่องของดุนยาทรัพย์สมบัติน้อยกว่าเราให้มองดูคนเหล่านั้นแต่ในเรื่องของศาสนาให้มองดูคนที่เขาเหนือกว่าเรามีความรู้มากกว่าเราใช่ไหมครับปฏิบัติอิบาดะห์ครบถ้วนสมบูรณ์มากกว่าเรายึดมั่นในหลักการศาสนามากกว่าเราเคร่งครัดมากกว่าเรานั่นเองฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ศาสนาได้สอนเราคือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราและพี่น้องจงจำไว้เถอะว่าไม่มีแนวทางอะไรนะครับไม่มีคำสอนใดที่จะปลอดภัยและจะประเสริฐและจะทำให้เรารอดพ้นจากความวุ่นวายความโกลาหลและบททดสอบต่างๆทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เว้นแต่แบบอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้มีในนบีของของเราคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเราจงปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำสั่งเสียของท่านรอซูลเพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับความรักความเอ็นดูเมตตาและการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่ก็เป็นบทเรียนนะครับบทเรียนที่สี่นะครับสำหรับการอธิบายหนังสืออิทฮาฟุลกิรอมและนี่เป็นบทที่สองในการอธิบายหนังสือเล่มนี้นั่นก็คือในเรื่องของการมองนะครับให้ดูคนที่เขาลำบากกว่าเราจนกว่าเรานะครับคนที่เขา เป็นโรคภัยหรือไม่สบายเจ็บป่วยหนักกว่าเราหรือเรื่องอื่นๆในเรื่องดุนยาให้มองคนที่ลำบากหรือด้อยกว่าเราแต่ในเรื่องของศาสนาเราจะต้องมองดูคนที่เขาเหนือกว่าเราที่เขาสูงกว่าเราเพื่อที่จะได้ผลักดันตัวเราให้เราได้ปฏิบัติคุณงามความดีเหมือนกับบรรดาคนเหล่านั้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นบ่าวที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาและทรงคุ้มครองทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ให้เราเป็นผู้หนึ่งที่แสวงหาวิชาความรู้โดยเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติอิบาดะห์อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์และเพื่อที่เราจะได้อยู่ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่เราได้กลับไปหาพระองค์ในวันกิยามะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์